งานเข้าหนิงปณิตา โดนแล้ว 3 ข้อหา นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซนพร้อมด้วยนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความ ได้เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีกับหนิงปณิตาธรรมวัฒนะนักแสดงสาวชื่อดังใน 3 ข้อหา ได้แก่หมิ่นประมาท แจ้งความเท็จ และรู้ว่าไม่ได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น แต่ไปแจ้งตำรวจเพื่อแกล้งให้รับโทษในทางอาญา ทั้งนี้ที่ผ่านมาแซนวิสาพัฒน์และหนิงปณิตามีคดีฟ้องร้องกันไปมา เริ่มตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม แซนได้เดินทางไปที่สน.ท่าข้าม เพื่อฟ้องร้องนายจรินทร์ธรรมวัฒนะ หรือจินสามีของหนิงปณิตา ข้อหาหมิ่นประมาททางการโฆษณา จากกรณีที่แซนถ่ายรูปคู่กับกระติกในรถตู้ หลังเจ้าหน้าที่แถลงสรุปคดีการเสียชีวิตของแตงโม หลังจากนั้นวันที่ 17 พฤษภาคม หนิงปณิตาได้เดินทางไปที่สน.ปทุมวัน เพื่อแจ้งความแซนในข้อหาหมิ่นประมาทสามีของเธอ ซึ่งล่าสุดวันนี้แซนวิสาพัฒน์เดินทางมาพร้อมทนายความ เพื่อเข้าแจ้งความหนิงปณิตาตามที่กล่าวไปแล้วสำหรับแซนวิสาพัฒน์นอกจากตกเป็นผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาแล้ว ยังมีคดีความที่ถูกฟ้องร้อง รวมแล้ว 3 คดี ส่วนใหญ่เป็นคดีหมิ่นประมาททางการโฆษณา ส่วนคดีของหนิงปณิตาที่มาแจ้งความในวันนี้ มีเพิ่มเข้ามาในเรื่องของแจ้งความเท็จ ส่วนจะมีการเจรจาไกล่เกลี่ยหรือไม่นั้น ยังไม่ได้ตัดสินใจ ขณะที่ทนายความนายพรศักดิ์บอกว่า หลังจากนี้อาจจะมีการแจ้งความเพิ่มอีก 2-4 คน เป็นกลุ่มคนที่เคยแจ้งความไปก่อนหน้านี้ ซึ่งไม่ใช่กลุ่มดารา